ก็เคยแข่ง
หัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมนะครับ ขณะนี้ก็แล้วก็ Water Forum ไป สองครั้งนะฮะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะครับ นะซึ่ง ในเนื้อหารายละเอียดทั้งหมดต่างนะครับที่จะใช้เป็นแบบเป็นแนวทางในการที่จะกำหนดการ พัฒนาในเรื่องของน้ำนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้เรา
ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมประชุม Water Forum ครั้งที่ สาม ในวันนี้ ซึ่งเป็นการดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการศึกษาและจัดทำแนวทางการบริหารจัดการน้ำสำหรับภาคอุตสาหกรรมแบบบูรณาการ และการมีส่วนร่วมที่และคำนึงถึงการอนุรักษ์โดยจังหวัดกาญจนบุรียังประสบปัญหาด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการการศึกษาและจัดทำแนวทางการบริหารจัดและรวบรวมข้อมูลสถานการณ์การใช้น้ำ นโยบายและยุทธศาสตร์ของภาครัฐของภาคส่วนต่างๆ เพื่อนำไปสู่การจัดทำแนวทางการบริหารจัดโดยเกิดจากการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ ซึ่งจะสามารถช่วยกันแก้ด้านการจัดการบริหารน้ำที่เหมาะสมต่อไป การดำเนินงานที่ผ่านมาที่ หนึ่งถึงสาม เพื่อรวบรวมข้อมูลปัญหาอุปสรรคความต้องการและแนวทางในการแก้ประธานกล่าวเปิดการ เปิดการประชุม Water Forum ครั้งที่ สาม ในวันนี้
หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านครับ เอาผมรู้สึกยินดีนะครับ และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานการประชุม Water Forum ครั้งที่สามนะครับภายใต้โครงการศึกษาและจัดทำแนวทางการบริหารจัดการน้ำสำหรับภาคอุตสาหกรรมแบบบูรณาการและการมีส่วนร่วมนะครับ และขอต้อนรับทุกท่านที่ได้ให้เกียรติเข้ามาประชุมในวันนี้นะครับ ก็ทราบดีในอนาคตนะครับ และเป็นประเด็นสำคัญระดับประเทศนะครับ ที่ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน
ถ่ายภาพร่วมกันทั้งหมดนะครับแต่ว่านะเพื่อที่จะไม่ให้ ครับ